สวัสดีครับ วันนี้ผมกลุ่มของกับผมจะมานำเสนอ สงครามโลกครั้งที่สองครับ สาเหตุ 1. ความไม่เป็นธรรมของสนธิสัญญาแวร์ซายและสนธิสัญญาฉบับอื่น ๆ ซึ่งทำภายหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเยอรมันและชาติผู้แพ้สงครามถูกบังคับให้ลงนามในสัญญาที่ตนเสียเปรียบ 2. การเติบโตของลัทธิทหาร หรือระบอบเผด็จการ 3. ความล้มเหลวขององค์การสันนิบาต การทำหน้าที่รักษาสันติภาพไม่ประสบความสำเร็จ 4. ความขัดแย้งในอุดมการณ์ทางการเมือง แนวความคิดของผู้นำประเทศที่นิยมลัทธิทางทหารได้แก่ฮิตเลอร์ ผู้นำลัทธินาซีของเยอรมัน และมุสโสลินี ผู้นำฟาสซิสต์ของอิตาลี เหตุการณ์ที่นำไปสู่สงครามโลกครั้งที่สอง 1. การเพิ่มกำลังอาวุธของเยอรมันและฉีกสนธิสัญญาแวร์ซาย 2. กรณีพิพาทระหว่างอิตาลีกับอังกฤษ ในกรณีที่อิตาลีบุกเอธิโอเปีย 3. สงครามกลางเมืองในสเปน 4. การแบ่งกลุ่มในประเทศยุโรป และเหตุอื่นอีกมากมาย ชนวนของสงครามโลกครั้งที่สองเกิดจากเยอรมนีโจมตีโปแลนด์ และเรียกร้องขอดินแดนฉนวน คืนทำให้อังกฤษและฝรั่งเศส ซึ่งสนับสนุนโปแลนด์ประกาศสงครามกับเยอรมันทันที ต่อมาเมื่อการรบขยายตัวทำให้นานาประเทศที่เกี่ยวข้องถูกดึงเข้าร่วมสงครามเพิ่มขึ้น ประเทศผู้เข้าร่วมในสงครามโลกครั้งที่สองแบ่งออกเป็นสองฝ่ายดังนี้ 1. กลุ่มประเทศฝ่ายพันธมิตร ชาติผู้นำที่สำคัญได้แก่ อังกฤษ ฝรั่งเศส สหรัฐอเมริกา และสหภาพโซเวียต รวมทั้งยังมีประเทศในภูมิภาคต่างๆ เข้าร่วมสมทบอีกจำนวนมาก 2. กลุ่มประเทศฝ่ายอักษะ ชาติผู้นำที่สำคัญได้แก่ เยอรมนี ญี่ปุ่น และอิตาลี ผลจากสงครามโลกครั้งที่สอง มีการจัดตั้งองค์การสหประชาชาติ United Nations เพื่อดำเนินงานแทนองค์กรสันนิบาตชาติ 2. ทำให้เกิดสงครามเย็น 3. ฝ่ายสัมพันธมิตรมีการนำอาวุธที่ทันสมัยและระเบิดปรมาณูมาใช้ให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินมากกว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง 4. การเกิดประเทศเอกราชใหม่ๆ 5. สภาพเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลก 6. ความสูญเสียทางด้านสังคมและจิตวิทยา 7. เกิดอำนาจของโลกใหม่คือสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียต ประเทศไทยกับสงครามโลกครั้งที่สอง เหตุผลที่ไทยต้องเข้าร่วมในสงครามโลกครั้งที่สอง ไทยประกาศตนเป็นกลาง ตั้งแต่ในวันที่ 8 ธันวาคม พ.ศ. 2484 ญี่ปุ่นนำเรือรบบุกขึ้นชายฝั่งทะเลภาคใต้ของไทยโดยไม่ทันรู้ตัว รัฐบาลต้องยอมให้ญี่ปุ่นผ่าน ทำพิธีเคารพเอกราชกันและกัน ผลของการเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่สองของประเทศไทย ไทยต้องส่งทหารไปช่วยญี่ปุ่นรบ เกิดขบวนการเสรีไทย ซึ่งให้พ้นจากการยึดครอง ไทยได้ดินแดนเชียงตุง ไทยได้รับเกียรติเป็นสมาชิกองค์การสหประชาชาติ ขอบคุณครับ